สวัสดีครับ ผมก็จะมา ถ่ายคลิปนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันที่สี่เดือนแปดนะครับ ก็ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ พอดี วันนี้มีโอกาสที่จะได้ไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็เลย จะถ่ายคลิป ตั้งแต่การเตรียมตัวแล้วก็การเข้าไปฉีดนะครับ ว่า มีอะไรบ้างแล้วก็ไปดูบรรยากาศนะครับว่า สถานที่ฉีดแล้วก็บรรยากาศในที่ฉีดจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูว่า หลังจากฉีดจะเป็นยังไงนะครับ ก็ วันนี้ก็จะไปฉีดที่ม.บูรพานะครับ ที่อยู่ ชลบุรีนะครับ แถวบางแสนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ให้กำลังใจด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นวันที่ ถือว่ารอคอยมา ค่อนข้างที่จะนานนะครับ พอดีผมอยู่ชลบุรีนะครับ ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างได้วัคซีนช้านะครับ เท่าที่รู้นะครับ วัคซีนที่ผมจะได้วันนี้นะครับ เป็นวัคซีนแบบ สูตรผสมนะครับ ก็คือ Sinovac และก็ AstraZeneca นะครับ ก็ ดีไม่ดีผมไม่รู้นะครับ แต่ผมขอ เอาก่อนนะครับ ดีกว่าไม่ได้ฉีดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ให้กำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นรถไปที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ แยกด้านหน้าก็จะเป็นแยกเส้นไปบางแสนนะครับ ใครที่เคยมาวิ่งงานบางแสน สี่สิบสอง ก็น่าจะต้องวิ่งผ่านเส้นนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ เส้นที่อยู่ฝั่งขวานะครับ เส้นนั้นจะมาจากบางแสนนะครับ ใครวิ่งบางแสน สี่สิบสอง ก็ต้องวิ่งออกมาจากตรงนี้นะครับ นี่ตรงแยกนี้เลย นี่ก็ใกล้ถึงม.บูรพาแล้วนะครับ แยกนี้ก็จะเป็นแยกที่ไปบางแสนนะครับ เดี๋ยว มารอติดตามกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ถึงม.บูแล้วนะครับ เดี๋ยวหาที่จอดนะครับ เอาไปดูก่อนนะครับ นี่ม.บูรพานะครับ ถึงมหาลัยบูรพาแล้วนะครับ ไม่รู้ต้องแลกบัตรหรือเปล่า น่าจะไม่ต้องแลกนะครับ แต่ว่าถ้าจอดรถแล้วเดินมาน่าจะไกลนะครับ เพราะน่าจะทางเข้าไม่มีนะครับ ก็เลย เส้นทางน่าจะอยู่ด้านนอกนะครับ ต้องอ้อมนะครับ ก็เลย รถต้องขี่อ้อมเข้าไปนะครับ ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าให้มาด้านหน้าก็เลยต้องมานะครับ เดี๋ยวมาดูก่อน
เข็มสองใช่ไหม เข็มแรกเหรอ ตัวนี้เข็มสองนะ อันนี้เป็นญาติบุคลากรหรือว่าอะไร ใช่ครับ ใช่ไหมอ่าเข้าไปเลยไปตู้เซเว่นเอาบัตรประชาชนมายื่น
พี่ฉีดเข็มแรกครับ
เข็มแรก
ใช่ครับ
ญาติบุคลากรหรือเปล่าเออเข้าไปตามกันไปเลยวัดไข้ไปก่อน
ใช่ครับ
ครับเชิญเลยครับด้านในนะตรงตู้เซเว่นฝ่ามือนี่เองครับ
บัตรประชาชนก่อนนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นการมาฉีดสำหรับ ญาติของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ นี่ก็จะเป็นเอกสารนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็รอ เจ้าหน้าที่เรียกเข้าไปฉีดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอกันทุกคนนะครับ ก็เข็มแรกก็จะเป็น Sinovac นะครับ เข็มที่สองก็จะเป็น AstraZeneca นะครับ เดี๋ยวมาเล่าความรู้สึกหลังฉีดวัคซีนเสร็จไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ผมฉีดวัคซีนผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็เข็มแรกที่ผมฉีดก็จะเป็น Sinovac นะครับ แล้วก็เข็มต่อไปนะครับ ก็อีกสามสัปดาห์นะครับ ประมาณสามสัปดาห์เนาะ ก็จะเป็น AstraZeneca นะครับ ก็ความรู้สึกตอนฉีดก็เหมือน ฉีดยาฉีด วัคซีนทั่วๆไปนะครับ แต่ตอนที่ฉีดเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณห้านาทีนะครับ จะรู้สึกปวดบริเวณที่ฉีดนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ปวดมากนะครับ เท่ากับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ เพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ผมฉีดทุกปีนะครับ หลังจากฉีดไปนะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ ถ้าเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ จะรู้สึกว่าปวดปวดมากนะครับ ปวดแบบ ปวดเหมือนถ้าใครเคยโดน ปลาดุก ตอดนะครับ <laughs> ถ้าเด็กบ้านนอกก็จะรู้เนาะว่าเวลาไปจับปลาตามสระนะครับ ถ้าโดนปลาดุก ไอ ไอตรงที่ว่ามันเป็นแง่งนะครับ เป็นเงี้ยงของปลาดุกตอดนะครับ มันจะปวดมากนะครับ ถ้าเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ แต่นี้เป็นวัคซีนของ โควิด สิบเก้า นะครับ ของ Sinovac นะครับ ที่ผมฉีดไปนะครับ มันจะรู้สึกปวดนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ปวดมากนะครับ มันปวดนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบปวดอะไรรุนแรงมากมายนะครับ ถ้าเทียบกับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ ตัวนี้จิ๊บจิ๊บนะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ เวลาฉีดนะครับ หลังจากฉีดเสร็จไปแล้วนะครับ จะรู้สึกปวดมากนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ปวดมากนะครับ ปวดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับ แต่ของคนอื่นไม่แน่ใจนะครับ อืมแต่ขณะพูดนี้ก็รู้สึกเหมือน <laughs> ใต้คอเหมือนจะเกร็งๆนิดนึงนะครับ ไม่รู้นะครับ คิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่อาการโดยรวมก็ ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ หรือเกิดจากเราเป็นนักวิ่งนะครับ คนออกกำลังกายประจำก็อาจจะ แข็งแรงนิดนึง <laughs> อาจจะไม่มีอาการออกเนาะ ก็เดี๋ยวรอไปดู ว่า จะเป็นยังไงหลังจากนี้นะครับ แต่อันนี้ก็จะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งแค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอ ไปดูว่าเข็มที่สองจะเป็นยังไงนะครับ อ่า คลิปนี้ก็จะเป็น ความรู้สึก ของการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ กับ Sinovac นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ก็อยากให้ ทุกคนที่มีโอกาสฉีดนะครับ วัคซีนนะครับ ป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับ ก็ ฉีดไปก่อนนะครับ อันนี้สำหรับมุมมองของผมนะครับ ยี่ห้อที่ว่าไม่ดีหรือดี แต่ถ้าว่ายี่ห้อมัน มันดี แต่มันยังไม่มีต้องรออีกนาน แต่เรามีโอกาสฉีด ซึ่งอาจจะดีหรือไม่ดีในในมุมมองของใครหลายๆคนหรือด้วยอะไรผมไม่รู้นะครับ จะยี่ห้อดีไม่ดีผมไม่รู้นะครับ แต่ผมขอเอาไว้ก่อนนะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับ อันนี้คือในมุมมองของผมนะครับ ถ้าจะเปรียบเหมือนว่า คนที่มีโอกาส มีตังวางไว้อยู่ต่อหน้านะครับ เรามีโอกาสเอาเราก็ต้องเอานะครับ เราจะรอไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก็ยังมีภูมินะครับ นิดนึงก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไปรอของดีๆนะครับ ที่เราไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ เรา เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ สำหรับผมก็ เขาว่ายี่ห้อนี้ไม่ดีนะครับ <laughs> ไม่อยากพาดพิงนะครับ เดี๋ยวกลัวดราม่านะครับ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้ไม่ดีนะครับ แต่สำหรับผมผมขอเอาไว้ก่อนนะครับ ดีกว่าไม่มีนะครับ ผมขอเอาไว้ก่อนนะครับ จะดีไม่ดีก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ในมุมมองของผมนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นสูตรผสมนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ